มาที่เรื่องเตือนภัยอีกหนึ่งเรื่องนะคุณผู้ชมเรื่องของการหลอกลวง คือหลายคนบอกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเงี้ยเราก็เริ่มรู้ทันละแต่อันเนี้ยปรากฏว่ามาตัวเป็นๆเป็นบุคคลที่มีหน้ามีตามีชื่อเสียงมีฐานะทางการเงินดีแต่กลับมาหลอกลวงคนไปลงทุนนะครับล่าสุดเนี่ยผู้เสียหายเขาเข้าไปร้องเรียนว่าถูกเจ้าของอู่แต่งรถแข่งชื่อดังเลยย่านสมุทรปราการมาหลอกให้ร่วมลงทุนทำอู่รถเนี่ยฮะบอกว่าผลตอบแทนสูงสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เงินตอบแทนตามที่กล่าวอ้างเลยแถมยังถูกหลอกขายรถมือสองมาแต่งสูญเสียเงินไปกว่า
ค่ะ อืม
สิบ ล้านบาทด้วยนะครับผู้เสียหายไม่ใช่น้อยๆนะประมาณ ยี่สิบ กว่าคนวันนี้เขาเข้ามาแจ้งความกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเขาเล่าอย่างนี้ครับว่าเจ้าของอู่แต่งรถแข่งชื่อดังเลยในสมุทรปราการเนี่ยนะหลอกให้มาลงทุนหุ้นการทำอู่แต่งรถโดยอ้างว่าจะได้ผลตอบแทนสูงเชียวแต่สุดท้ายนอกจากไม่ได้ผลตอบแทนตามที่อ้างแล้วเนี่ยยังถูกหลอกขายรถแต่งมือสองอีกโดยบอกว่านี่ขายกันแบบกันเองกันเองผ่อนกับอู่โดยตรงเลยแต่พอผู้เสียหายผ่อนเสร็จหมดเรียบร้อยกลับไม่ได้เล่มทะเบียนรถครับมันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะโอนได้ใช่ไหมฮะผู้เสียหายเนี่ยสูญเงินรวมกันกว่า สิบ ล้านบาทเลยนะครับตัวแทนผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังบอกว่าที่มันน่าเจ็บใจก็คือทุกวันนี้ อู่แห่งนี้ก็ยังคงเปิดบริการทำธุรกิจแบบออกหน้าออกตาและยังคงเดินหน้าหลอกคนอยู่ฮะเจ้าของอู่ยังคงใช้ชีวิตอย่างกินหรูอยู่สบายเป็นผู้กว้างขวางในวงการแข่งรถอยู่เลยจึงอยากจะออกมาเตือนประชาชนว่าอย่าไปหลงเชื่อกับภาพลักษณ์แสดงความร่ำรวยความมีหน้ามีตาในสังคมของคนกลุ่มนี้แล้วอย่าไปสนับสนุนอาจจะต้องสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากลองฟังดูครับ
วันที่ สมาชิกเนี่ยจะได้เงินก็ไม่ได้เงินนะครับมันก็กลายเป็นการโกงแล้วก็มีกลุ่มน้องๆนะฮะที่ เข้ามา ให้ข้อมูลเพิ่มอย่างเช่น คนที่ขายรถให้เขาเองนะฮะ ขายไปแล้วไม่ยอมผ่อนงวดตอนนี้มีหมายศาลเข้ามาที่บ้านน้องเขา แล้วก็มีอีกคนนึง ชักชวนลงทุนครับไปเป็นเจ้าของหุ้นในอู่ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงก็สูญเงินกัน แล้วก็มีเคสก็คือ ซื้อรถอย่างที่นายคิงบอกนะครับซื้อรถแล้วผ่อนศพ ผ่อนจบละไม่ได้ตังค์ ครับ
ไม่ได้เล่ม
ครับไม่ได้เล่ม
ไอ้ไอ้เจ้าของอู่คนนี้ครับมันมีชื่อย่อหรือชื่ออะไรบ้างไหม
อ่าจริงๆวันนี้เราเราเรียกกัน เป็นเป็นเป็นไม่ได้เรียกว่าให้มันเจาะจงแล้วกันนะฮะ
อ่า
อ่าเป็นเป็นเป็นแบบเขาเป็นอู่ดังย่านสมุทรปราการ
เป็นไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับอ่าเป็นอู่ดังด้าน
ครับไม่เอ่ยชื่อ ครับครับเป็นวันนี้เขายังแข่งในรายการที่ค่อนข้างดังของประเทศไทยที่มีรายการแข่งอยู่ที่บางแสน ซึ่งก็ยังลอยหน้าลอยตาใช้เงินครับใช้เงิน โชว์ความรวยอยู่ ในฐานะเพื่อที่จะหลอกคนใหม่เข้ามานะครับคนนี้รู้แล้วคนใหม่ก็เข้ามา ครับ
ส่วนตัวมุกเองจะมีสองสองสองเรื่องค่ะ อ่าก็รวมๆแล้วประมาณห้าแสนค่ะ
อะไรมั่งครับ
อ่าของตัวมุกเองจะเป็นเรื่องลงทุนค่ะกับเรื่องเรื่องเรื่องทำรถ อ่าอู่ค่ะ
เนี่ยอย่างที่บอกนะว่าผู้เสียหาย ยี่สิบ กว่าคนตำรวจต้องแยกออกเป็นกลุ่มๆ เพราะว่าความเสียหายพฤติการก็ต่างกัน อย่างในส่วนคดีหลอกลงทุนทำอู่รถ แล้วก็ผ่อนซื้อรถแต่งมือสองแล้วไม่ได้เล่มโอนไม่ได้เนี่ยพนักงานสอบสวนรับทำคดีแล้วก็ประสานท้องที่เร่งทำคดีให้แล้วครับ